นี่ อะ นั่งรออยู่ตรงนี้นะแล้วก็ห้ามไปไหนล่ะถ้าแม่เที่ยวเสร็จแม่จะมารับเข้าใจไหม
แกหน่อยเว้ย
รัฐมนตรีที่ 92 อะไร มีผมที่จำไม่ได้ นะบอกว่าเนี่ยที่
ใครเอาเด็กมาไว้ตรงนี้
อ้างว่าที่ดินเหล่านี้เป็นป่า
ร้านก็ปิดแล้ว
ที่น้ำท่วมถึงไม่ถึงนะทำให้พี่น้องประชาชนคนเดือดร้อนกันมาก
หนู แม่ของหนูอยู่ไหนเหรอ
นะ กรมป่าไม้ไปแจ้ง
งั้นเดี๋ยวไปกับพี่ก่อนนะ
ว่าเป็นป่า
ไป
เพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
มามามา ดื่มต่อกันเว้ย มาอยู่ในนี้ได้ไงวะ โอ๊ย เช้าแล้วเหรอ อะ นั่งรออยู่ตรงนี้นะแล้วก็ห้ามไปไหนล่ะ เฮ้ย แล้วลูกกูล่ะ ซิลิน ซิลิน ลูก ลูก ซิลิน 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 ร้านเหล้า หน้าร้านเหล้าเมื่อคืน เวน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  เร็วๆไปผับ105เร็วๆ
ครับครับ
เร็วๆ
ครับครับครับ ผมชื่อวินต้นนะครับ
เจ๊ เจ๊ เจ๊อยู่ไหนเจ๊
โอ้ยใครมาเอะอะเสียงดังเลยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊
ร้านเจ๊ยังไม่เปิดจ้ามันยังเช้าอยู่
โอ๊ยฉันรู้ฉันไม่ได้มาเที่ยวฉันมาหาลูกลูกฉันอยู่ไหม
เอ้าแล้วเจ๊จะเห็นได้ยังไงว่าแต่ลูกหล่อนเนี่ยมาได้ยังไงเหรอ
ก็เมื่อคืนเนี่ยฉันมาเที่ยวร้านเจ๊แล้วฉันก็ฝากลูกไว้ที่หน้าร้านน่ะ
เน่รอน มองหน้าเจ๊สิหน้าเจ๊นี่มันอับดุลมากเลยไงที่จะได้รู้ไปสักทุกเรื่องเนี่ยฮะลูกหายนี่ก็ไปแจ้งความสิแล้วมาบอกทำไมเจ๊เล่า
เจ๊ ก็ลูกฉันหายที่ร้านเจ๊ไม่ให้ถามเจ๊แล้วจะให้ถามใครล่ะ อยู่ไหนเนี่ย เจ๊งั้นฉันขอดูกล้องวงจรได้ไหม
เออมาตามมาตามมา
เจ๊นั่นไง เป็นพนักงานเจ๊ใช่ไหมเจ๊รีบตามกลับมาสิ
ก็ใช่ แต่เมื่อวานเนี่ยเขาทำงานวันสุดท้าย
อะไรนะ แล้วฉันจะตามลูกกลับมายังไงล่ะ
ยังมีหน้ามาเดือดร้อนอีกเนาะจะโทษใครก็ต้องโทษตัวเองแล้วล่ะมาเที่ยวใครบอกให้เอาลูกไปไว้ในหน้าร้านล่ะ
คุณตำรวจต้องช่วยฉันนะคะมียามคนหนึ่งอุ้มลูกฉันไปอะค่ะที่ผับ105
คุณแม่ครับใจเย็นก่อนนะครับ แล้วลูกของคุณอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุ
ผู้กองครับ มีคนอุ้มเด็กมา บอกว่าหาผู้ปกครองไม่เจอ
ต้องเป็นลูกฉันแน่ๆสินี่ เอาลูกฉันขึ้นมาเลย มาลูกคุณตำรวจคะจับตัวมันเข้าคุกเลยค่ะ
ผมไม่ได้ขโมยเด็กนะครับ ผมเจอเด็กที่หน้าผับ แล้วผมก็ตามหาผู้ปกครองทั่วร้านเลยแต่ก็ไม่เจอ
ยังมีหน้ามาโกหกอีก
เขาไม่ได้โกหกหรอกครับ เมื่อคืนร้อยเวรมารายงานผม ว่ามีคนมาตามหาแม่เด็ก คุณเป็นแม่ภาษาอะไรปล่อยลูกไว้ตามลำพัง
ก็ ฉันไม่มีเวลานี่
ผมว่านะคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่คนหรอก ห่วงเที่ยวมากกว่าห่วงลูกตัวเองอีก แล้วมีแม่คนไหน ที่เขาทำกันแบบนี้
ผมขอโทษนะครับที่ทำให้คุณเป็นห่วงอะ แต่ผมไม่รู้จะเอาเด็กไปไว้ไหน ก็เลยอาสาดูแลไว้ก่อน
น้อง น้องไม่ได้ผิดหรอก นี่เธอ รีบขอโทษแล้วขอบคุณเขาซะ
ฉันขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ช่วยดูแลลูกฉัน
ไม่เป็นไรครับ แต่วันหลังก็ดูแลลูกให้ดีหน่อยนะครับ
น้อง เราเป็นแม่คนแล้วนะ วันหลังก็อย่าไปเที่ยวแล้วเมาแบบนี้อีก
แม่ขอโทษนะลูก ไม่โกรธแม่นะคะ เก่งจังเลยบ้านเรากลับบ้านกันเถอะ